แผ่นเจาะรูลายเกล็ดปลาเป็นแบบไหนมาดูกับ สาม สิ่งที่คุณต้องรู้ในคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่จะรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามกับช่องสยามเทเลสของเราด้วยนะคะที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นตัวอลูมิเนียมนั่นเองค่ะแต่เป็นงานอลูมิเนียมเจาะรูขึ้นแบบพิเศษ สาม สิ่งที่มิสลิสจะทำให้คุณได้ข้อหนึ่งเลยค่ะอย่างที่ทราบกันบ้างอยู่แล้วนะคะว่าเราทำได้ทั้งอลูมิเนียมสแตนเลสและเหล็กค่ะในตัวงานตัวนี้นะคะมันมีชื่อเรียกว่าเป็นลายเกล็ดปลาค่ะถ้าลูกค้านะคะจะ inbox มาปรึกษาก็ให้เรียกเลยนะคะว่าสนใจแผ่นเจาะรูลายเกล็ดปลานั่นเองค่ะมาดูนะคะว่าในรายละเอียดลายเกล็ดปลานะคะมันมีรูระยะต่างๆยังไงบ้างเพื่อที่รู้แล้วจะได้เลือกไปใช้งานให้เหมาะกับงานของคุณนั่นเองค่ะตัวโลหะอลูมิเนียมเลือกผลิตด้วยอลูมิเนียมสามศูนย์สี่ในตัวความหนาของแผ่นนะคะของตัวอลูมิเนียมมีความหนาอยู่ที่สองมิลนั่นเองค่ะมีขนาดแนวยาวอยู่ที่ สิบห้า มิลค่ะ และในแนวโต ของแนวแผ่นลายเกล็ดปลาอยู่ที่สามมิลด้วยกันนั่นค่ะตัวนี้นะคะมันจะเป็นเหมือนกับตัวแผ่นเจาะรูที่มีความนูนสูงขึ้นมาจากตัวแผ่นซึ่งจะมีระยะที่สูงขึ้นอีกนะคะประมาณสามมิลอีกเช่นกันค่ะในตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าบางตาแทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแทบจะมองไม่เห็นจากพื้นด้านหลังและด้วยตัวดีไซน์ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็จะคล้ายๆกับตัวบานเฟียมแต่ลูกค้าไม่ได้ไปต้องไปขึ้นกรอบบานเฟียมแยกกันค่ะในส่วนของข้อสามที่อยากจะให้คุณรู้ก็คือตัวขนาดตัวนี้นะคะคุณลูกค้าเลือกมาให้เราทำให้ตรงตามแบบสเปคที่สถาปนิกกำหนดมานั่นเองค่ะด้วยตัวระยะกว้างของตัวรูระยะในนะคะเราเจาะให้ตามแบบ pattern ที่ขึ้นมาซึ่งมีขนาด pattern ตัวในเจาะระยะอยู่ที่ สี่สิบ นั่นเองค่ะและระยะสูงบนล่างนะคะจะอยู่ที่สองเมตรยี่สิบนั่นเองค่ะถ้ามองมาอย่างนี้นะคะคุณก็จะเห็นว่าตัวแผ่นลายเกล็ดปลาตัวนี้จะเหมือนตัวบานเฟียมนำไปติดตั้งที่หน้างานนั่นเองค่ะพอลูกค้านะคะจะเลือกไปใช้เป็น partition บังตาแล้วก็ยังคงมีลม flow เข้ามาได้ในระดับหนึ่งนะคะเมื่อวาดท่ามือเข้ามาที่ตัวแผ่นถ้าเกิดว่าเทียบเป็นระยะนิ้วมืออลิสนะคะที่นิ้วชี้กดลงไปก็คือความโตก็จะอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วชี้นั่นเองค่ะแต่ข้อระวังในการที่เลือกใช้ลายตัวนี้และถ้าลูกค้าไปใช้มันก็จะไม่เหมาะสมกับการที่ไปทำพวก partition ที่มีระยะที่คนเดินผ่านเพราะตัวที่เราเจาะระยะขึ้นมาตัวนี้นะคะมีความคมค่ะเพราะใช้เครื่องจักรในการปั๊มเจาะขึ้นมานั่นเองค่ะถ้าเดินผ่านแล้วเด็กๆเอามือไปลูดมันก็จะบาดมือได้เพราะนั้นตัวนี้จะต้องมีการทำอบสีฝุ่นเพื่อช่วยแต่ถ้าตัวนี้นะคะ เป็นงานทำ partition ที่ระดับบนในการใช้งานเนี่ยไม่ไปโดนถึงก็สามารถใช้งานได้ปกตินั่นเองค่ะ อลูมิเนียมลายเกล็ดปลาตัวนี้นะคะ สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายค่ะ บางโรงงานอุตสาหกรรมเกี่ยวกับประเภทของอาหารก็จะเลือกใช้ตัวนี้ บางที่ก็จะนำไปใช้ฝั่งของโรงงานนำไปร่อนบางอย่างให้เหมาะสมกับตัวผลิตภัณฑ์ของงานนั้นๆ นั่นเองค่ะ ก็สามารถใช้งานได้จริงๆแล้วไม่ได้มีข้อจำกัดในการเลือกใช้งานผลิตภัณฑ์ แต่ข้อจำกัดที่สำคัญที่สุดก็คือโลหะที่คุณจะนำไปใช้ให้เหมาะสมกับงาน งานผนังกับงานอาหารมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นคนรักบ้าน และก็ไม่อยากจะต้องลงทุนหลายครั้ง หรือว่าจะต้องไปดูแลมันทนแนนมันมากมายนะคะ คุณก็สามารถเลือกของงานสแตนเลสและอลูมิเนียมได้เช่นกันค่ะ เพราะคุณก็จะได้ไม่ต้องมากังวลกับเรื่องของเหล็กที่เกิดสนิมนั่นเองค่ะ ก็ตรงนี้นะคะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆในตัวของผลิตภัณฑ์แผ่นเจาะรูลายเกล็ดปลานั่นเองค่ะ